สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วครับกับเก๋ครับ ลูกค้าท่านไหนกำลังมองหารถกระบะที่ตอบโจทย์ในการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้วยอาชีพก่อสร้าง อาชีพค้าขาย หรือจะทำเป็นรถแคมปิ้งไม่พ้นตัวนี้ครับ XLS นะครับผมมาดูกันครับว่าเจ้าตัวนี้พิเศษยังไงนะครับผม <coughs> ตัวนี้เนี่ยครับ กระบะของเขาเนี่ยครับถ้าเป็นงานก่อสร้างหรือว่างานบรรทุกเนี่ยครับเขาสามารถวางพาเลทได้สบายเลยนะครับผมพาเลทก็1.50 เมตรได้เลย ความยาววางแบบไม่ต้องติดซุ้มนะครับ ตัวนี้คือตอบโจทย์ในการบรรทุกอยู่แล้วนะครับผม แข็งแรงครับช่วงล่างเป็นช่วงล่างที่ รับน้ำหนักได้ดีนะครับผมตัน 3 นะครับผม ตัวนี้ฝาท้ายเนี่ยครับ มีอเนกประสงค์มาหลายแบบนะครับ ฝาท้ายที่เขาใส่มาให้เนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นตัวแขวนถุงนะครับผมหรือว่าจะเปิดฝาเบียร์ก็ได้นะครับผมแล้วก็มีไม้บรรทัดมาให้พร้อม ไม้บรรทัดเนี่ยก็เอาไว้ไซต์งานที่แบบเป็นไซต์งานที่งานก่อสร้างหรือว่า ลูกค้าท่านไหนที่แบบงานก่อสร้างที่มันต้องใช้เกี่ยวกับไม้นะครับ สามารถมีตัว C เนี่ยครับมีช่องตัว C ให้เกี่ยวไม้หนีบไม้แล้วเพื่อตัดไซต์งานได้ เพราะมีไม้บรรทัดในตัวมาให้แล้วนะครับ ผม ออกแบบมาดีนะครับ ฝาท้ายตัวนี้แข็งแรงนะครับ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังนะครับผมเจ้าตัว XLS ตัวนี้นะครับ ราคาสุดพิเศษของเขาเนี่ยครับ 919,000 บาทครับ แต่ตอนนี้เราไม่ขายกันครับ เราขายแค่ 799,000 บาทนะครับผมโปรตัวนี้ครับใช้เงินออกรถ 79,000 ครับ หรือจะเป็น 39,000 ก็ได้ครับผมโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ครับ มีหลายแบบมากเลยครับ มาเรามาดูกันว่า XLS ตัวใหม่เนี่ยครับมันมีดียังไงเดี๋ยวผมจะพามาดูจากข้างหลังตัวนี้เลย แล้วเข้าไปดูข้างหน้ากันนะครับผม ตัวท้ายของเขาเนี่ยครับก็ยังคงคอนเซปต์เนี่ยครับมีบันไดเหยียบข้างมาให้เหมือนเดิมนะครับผมตัวนี้เลยขาดไม่ได้เลยเป็นบันไดเหยียบข้าง โดยที่ลูกค้าไม่ต้องมาปีนป่ายตรงล้อเลยนะครับผมว่าเหยียบข้างมาปีนขึ้นจากข้างบนได้เลยนะครับผมล้อของเขาเนี่ยครับก็จะเป็นล้อขอบ 17 นะครับผมล้อขอบ 17 เป็นยาง Bridgestone มาให้นะครับผม ยางตัวนี้นะครับเขาได้ออกแบบหรือว่าเขาได้ทดสอบในการสมรรถนะในการขับขี่มาแล้วนะครับ รับน้ำหนักได้ดีนะครับผมแล้วก็มียางเกาะถนนได้ดีรีดน้ำได้ดีนะครับผมยางตัวนี้ก็ จะเป็นสเปคยางของเขาก็เป็น 255 นะครับผม 70/17 นะครับผมตัวนี้ช่วงล่างเขาจะเป็นโช้คอยู่นอกเชสซีนะครับโช้คอยู่นอกเชสซีนะครับผมแล้วก็มีแหนบมาให้พร้อมนะครับแหนบจะมีอยู่ 3 นะครับผมแล้วก็รองรับอยู่ประมาณ 1.3 ตันนะครับผมรับน้ำหนักได้ดีนะครับผม ภายในรุ่นนี้นะครับจะเป็นเบาะหนังแล้วนะครับ ถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยครับจะเป็นเบาะผ้านะครับผมเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ ภายในของเขาดูสวยงามขึ้นมาทันทีเลยครับ เทียบเท่ากับเจ้าตัวสปอร์ตเลยนะครับผมแหม เบาะหนังสวยงามครับ หน้าจอก็เป็นหน้าจอ SYNC ขนาดใหญ่ ยังคงคอนเซปต์เหมือนเดิมครับ สามารถสั่งสตาร์ท Ford Pass ผ่านมือถือได้นะครับผมเช็คตำแหน่งรถยนต์เราได้นะครับผมเป็นเกียร์ 6 สปีดนะครับรุ่นนี้มีโหมดการขับขี่มาให้ 4 โหมดนะครับผมเป็นไงครับข้างในสวยไหมครับ โหมดการขับขี่ของเขาเนี่ยครับ มีมาให้ 4 โหมดนะครับ ก็จะเป็นโหมดปกตินะครับผมโหมดประหยัดนะครับโหมดลากพ่วงนะครับแล้วก็โหมดกันถนนลื่นนะครับผมเครื่องยนต์ก็ยังเป็นเครื่องยนต์เดิมนะครับ 2.0 นะครับผมมาพร้อมแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้าแรงบิดก็เหลือเฟือครับ 405 นิวตันเมตรนะครับผมออกตัวทีนี้บอกได้เลยว่าฝุ่นตลบครับผมด้านหน้าก็ยังสวยงามครับคงคอนเซปต์เหมือนเดิมนี่ของ Ford ก็ยังเป็นตัว เนี่ยครับ Ford นะครับ Ford เอกลักษณ์แต่ว่ากระจังหน้าตัวใหม่ของเขาเนี่ยครับที่เป็นXLS ตัวใหม่นะครับจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าสีดำกาไฟนะครับผม ตัดกับตัวสีรถแล้วมันดูสวยขึ้นดูสปอร์ตขึ้นนะครับผมถ้าเป็นตัวเก่าของเขาเนี่ยจะเป็นสีเงินนะครับเป็นไงครับ รุ่นนี้ครับพิเศษนะครับผมด้วยราคา 919,000 บาท เราไม่ขายกันครับ เราขายแค่ 799,000 บาทนั่นเองนะครับผม มี ตัวนี้มาครับขาดไม่ได้เลยไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกเนี่ยครับก็เพิ่มความสว่างขึ้นมานะครับ แต่ไฟตัดหมอกของเขาเนี่ยจะเป็นสีเหลืองนะครับ จะไม่ใช่สีขาวครับเป็นไงครับรถรุ่นนี้ครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ อยากทดลองขับ หรืออยากได้รถตัวนี้เอาไว้เป็นที่ครอบครองเนี่ยครับทักหาเก๋ได้นะครับ เดี๋ยวเก๋จะดูแลเป็นพิเศษให้พร้อมชุดแต่งจัดเต็ม หรือจะแต่งแบบเรียบหรูสวยงามก็บอกผมครับ เดี๋ยวผมจัดให้ครับ EP นี้ครับก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ EP หน้ามาเจอกันใหม่นะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดติดตามกดไลค์ในเพจผมด้วย หรือว่าในช่องผมหน่อยนะครับ มาหาผมครับ แล้วก็ผมจะพาทดลองขับครับผมสนใจก็โทรเข้ามาครับ 0954494533 ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ